ช็อก นางงามดังศัลยกรรมจนหัวเปิดเป็นแผลที่หัวกระโหลก นางงามสาวน้ำเพชรกีตาภาเป็นอีกคนที่ทำศัลยกรรมมาหลายครั้ง แต่ล่าสุดเกิดพิษจากศัลยกรรม ขึ้นซะแล้ว โดยน้ำเพชรมิสเอิร์ธไทยแลนด์ สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ได้โพสต์ข้อความสุดช้ำกับการทำศัลยกรรมว่า รีวิวอัปเดตหลังผ่าตัดแก้แผลเป็นจากการดึงหน้าและ Foxy Eye นะคะ คือจากแผลก่อนผ่าตัดคือพังพินาศมากแผลใหญ่กว่านิ้วมือ ยาวไปเกินครึ่งหัวตอนนี้น้องแผลชิดกันแล้วค่ะ คือลองเปิดผมขึ้นก็ไม่ค่อยเห็นแผลแล้ว ตอนแรกคือหมอเกาหลีเปิดมาแล้วร้องซีดกับแผลที่หัวเพชรเลยค่ะ โดยคุณหมอก็สงสารจริงเลยยอมรับเคสให้เพชรใช้วิธีแก้โดยการวางยาสลบ แล้วค่อยตัดแผลเป็นอันเก่าออกทั้งหมดแล้วใช้แม็กในการเย็บจะช่วยให้แผลมันไม่ยืดออก เพราะสองครั้งที่ผ่านที่ใช้ไหมละลายเย็บแล้วแผลมันยืดและมีอาการเน่าเพราะผิวเพชรอาจจะไม่รับกลับไหมละลาย แต่เพชรดูแผลแล้วครั้งนี้ก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ต้องยอมหมอเกาหลีเรื่องการซ่อนแผลจริงๆนะคะ แค่ก็เสียเงินแพงมากโกกกน้ำตาจะไหลเลยตอนทำ ทำฟรีค่าแต่ตอนแก้หนี้สองแสนกว่า เพราะที่นี่คิดค่าผ่าตัดแผลเป็นเซนติเมตรเซนละ แต่ก็เอาละตอนอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้มีคนช่วยทำให้ตอนนี้ก็ได้สมใจแล้วค่ะ เพียงเพียง ขอให้ออกมาสวยและไม่มีปัญหาอะไรอีกสาธุ ขอบคุณที่ก้อย จี ดีไซน์เอเจนซี่ที่ช่วยประสานงานกับทางโรงพยาบาลและหมอเกาหลีให้เพชรด้วยนะคะ มาทำศัลยกรรมเกาหลีเพชรแนะนำให้มากับพี่ก้อยเลยค่ะ เพราะดูแลดีมาก ตอนนี้บอกตรงๆว่าเห็นแผลตัวเองแล้วโล่งใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพชรขออนุญาตไม่โพสต์รีวิวโรงพยาบาลที่แก้ให้นะคะ แต่ inbox หลังไมค์มาถามได้ เผื่อใครมีปัญหาเดียวกันแล้วอยากแก้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอนโดรทีน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Foxy Eye เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแผลเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมศัลยกรรมทำพิษ